بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการวันละญุซ วันนี้อยู่ในญุซที่ ยี่สิบสอง นะครับ เริ่มต้นญุซนี้ด้วยกับสุเราะห์อัลอะฮซาบที่สืบเนื่องมาจากญุซที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อะฮซาบนี่คือเกี่ยวกับสงครามพันธมิตรแปลว่าพันธมิตรนั่นเองนะครับเริ่มต้นญุซนี้ด้วยการกล่าวถึงนบีและภรรยาของท่าน โดยสั่งเสียให้พวกเธอเนี่ยอย่าทำเสียงหวานเสียงอ่อนโยนแล้วก็ให้พำนักอยู่ที่บ้านเป็นหลักนะครับอย่าอวดโฉมให้ดำรงละหมาดจ่ายซะกาตเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลซึ่งเป็นแนวทางต้นแบบ ของบรรดาสตรีมุสลิมะทั้งหมดเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงความประเสริฐของอะห์ลุลเบตว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับและพูดถึงความเท่าเทียมกัน ระหว่างคนดีทั้งชายและหญิงในกิจกรรมความดีต่างๆและอัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับการอภัยโทษและการตอบแทนอันยิ่งใหญ่จากนั้นได้พูดถึงความจำเป็นของผู้ศรัทธาทั้งชายและหญิงจะต้องปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลเมื่อพระองค์ได้บัญชาให้ปฏิบัติสิ่งใดก็ตามโดยไม่มีทางเลือกแต่อย่างใดนะครับจากนั้นท่านนบี เช่นเดียวกันได้ทำเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับที่กำชับได้ให้ท่านนบีเนี่ยแต่งงานกับอดีตภรรยาของลูกบุญธรรมนั่นคือท่านเซดแต่งงานกับเซดเพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างในการที่จะยกเลิก ลูกบุญธรรมระบบของลูกบุญธรรมที่จะกลายเป็นลูกจริงซึ่งการที่ท่านนบีแต่งงานเนี่ยก็เป็นการตอบโจทย์ในเรื่องนี้นั่นเองนะครับจากนั้นได้แนะนำถึงบางฮุกมเกี่ยวกับการตอลากหรือว่าการหย่าร้างนะครับแล้วจากนั้นได้กุรอานได้กล่าวถึง การแต่งงานของท่านนบีเนี่ยว่าได้รับฮาลาลจากอัลลอฮ์และเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยท่านนบีก็ได้รับการงดเว้นเช่นเดียวกันมีจุดที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ท่านนบีแต่งงานกับใครก็ได้นะครับหรือบางคนอัลลอฮ์ก็ได้ให้ท่านนบีได้แต่งงานกับท่านนั้นท่านนี้เนี่ยเป็นกำหนดของอัลลอฮ์นะครับและเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่ท่านนบีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกับใครอีกแล้วนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงมารยาทในการเข้าบ้านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพูดถึงการศอลาวาตต่อท่านนบีว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีอัลลอฮ์และมะลาอิกะฮ์เนี่ยต่างศอลาวาต ให้แก่ท่านนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายจงศอลาวาตและให้เกียรติกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนั้น พูดถึงบรรดาผู้ชอบทำร้ายรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาทั้งชายและหญิงโดยที่พวกเขาไม่ได้ทำความผิดใดๆนะครับอัลลอฮ์ก็สำทับพวกเขาเอาไว้แล้วจากนั้นได้กล่าวถึงอายะห์ ฮิญาบการปกปิดอาภรณ์สำหรับมุสลิมะนั่นเองนะครับตอนท้ายสุเราะห์อัลอะฮซาบเนี่ยได้กล่าวถึงผู้ปฏิเสธศรัทธาและบั้นปลายของพวกเขาเป็นอย่างไรกำชับให้มีความตักวาและคำพูดที่ดีนะครับแล้วก็ยังพูดถึงอามานะห์ที่มนุษย์เนี่ยได้รับมาโดยที่ชั้นฟ้าทั้งหลายแผ่นดินขุนเขาในต่างปฏิเสธและก็เกรงกลัวกับอามานะห์ตรงนี้นะครับ จากนั้นขึ้นสุเราะห์ใหม่ก็คือสุเราะห์ซะบะเป็นชื่อเมืองนะครับเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าของสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินทั้งหลายจากนั้นเป็นการกล่าวตอบโต้ผู้ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพแล้วก็กุรอานยังได้นำเสนอตัวอย่างของบรรดา นบีที่ได้รับนิอัมหรือความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขาได้ขอบคุณตัวอย่างที่ว่าก็คือนบีดาวูดผู้เป็นพ่อนบีสุไลมานสองกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับที่อัลลอฮ์ได้ให้ท่านทั้งสองได้ครอบครองอาณาจักรอันกว้างขวางนะครับโดยกำชับกับครอบครัวของนบีดาวูดเนี่ยว่าอิอ์มาลูอาลดาวูดชุกรอวะกอลีลุมมินอิบาดียชะกูรพวกเจ้าจงปฏิบัติการขอบคุณเถิดโอ้ครอบครัววงวานของดาวูดเอ๋ยน้อยเหลือเกินในปวงบ่าวของข้าที่จะขอบคุณนะครับจากนั้นได้กล่าวถึงชาวเมืองซะบะเนี่ยเป็นซึ่งเป็นชื่อชื่อสุเราะห์ซึ่งเป็นผู้ปฏิเสธต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะครับจึงทำให้อัลลอฮ์ได้เปิดน้ำเขื่อน มาทำลายพวกเขา มาทำให้น้ำท่วมและสวนสองสวนที่ดีงามเนี่ยถูกเปลี่ยนด้วยกับสองสวนที่เสียหายนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าซาลิกะญะซัยนาฮุมบิมากะฟะรูวะฮัลนุจาซีอิลลัลกะฟูรที่ทำเช่นนี้ นะฮะเป็นการ ตอบแทนพวกเขาตามที่พวกเขาปฏิเสธต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์บอกว่าเราจะตอบแทนเช่นนี้เนี่ยนอกจากคนที่ปฏิเสธศรัทธามิใช่หรือก็คำตอบคือใช่แน่นอนนะครับ จากนั้นได้กล่าวถึงภารกิจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลากาฟะตัลลินนาซิบะชีรอนวะนะซีรอวะลากินอักษรอนนาซิลายะอะละมูนเราไม่ได้ส่งเจ้ามาหมายถึงท่านนบีเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ส่งนบีมา นอกจากเพื่อมนุษยชาติทั้งหลายในสภาพที่แจ้งข่าวดีและสำทับตักเตือนแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่านี่คือภารกิจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจากนั้น ได้กล่าวถึงบทสนทนาที่ขัดแย้งกันในวันกิยามะห์เนี่ยระหว่างแกนนำ ผู้ปฏิเสธศรัทธาและก็ผู้ตามนะครับแล้วก็ได้พูดถึงการได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ นะครับว่าพระองค์จะให้ทั้งคนดีและคนไม่ดีประเด็นคือใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์หรือไม่วะมาอันฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟูสิ่งใดที่พวกเจ้าใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะทดแทนให้วะฮุวะค็อยรุรรอซิกีนอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกีอย่างดีงามนะครับจบสุเราะห์ด้วยการเชิญชวนผู้ตั้งภาคีอันมุชริกินทั้งหลายนะครับให้ใคร่ครวญและตักเตือนให้พวกเขาเนี่ยกลัวถึงวันที่การศรัทธาในวันนั้นจะไม่เกิดประโยชน์ นี่คือตอนท้ายของซูเราะห์ ซะบะนะครับจากนั้นได้ขึ้นต้นซูเราะห์ใหม่นั่นคือซูเราะห์ฟาติรฟาติรเนี่ยแปลว่าเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์แปลว่า creator แปลว่าผู้สร้างสรรค์สิ่งดีงามเนี่ยเริ่มต้นซูเราะห์นี้ด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้สร้างชั้นฟ้าแผ่นดินและทำให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นรอซูลที่มีปีกเอ่อสองปีกสามปีกหรือว่าจำนวนตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์นะครับ จากนั้นได้ตักเตือนให้มนุษย์เนี่ยรำลึกถึงความโปรดปรานและความเมตตาของอัลลอฮ์ตักเตือนให้อย่าหลงดุนยาอย่าให้ดุนยาและชัยฏอนเนี่ยมาหลอกลวงตักเตือนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์พระองค์เนี่ยได้สร้างพวกเจ้ามาจากดิน นะนบีอาดัมเนี่ยมาจากดินซึ่งเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ทุกคนและให้พวกเจ้าอยู่ในครรภ์มารดาทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เนี่ยต้องอยู่ในครรภ์มารดาให้มีอายุไข นะครับให้มีน้ำสองสายที่เป็นน้ำจืดน้ำเค็มเนี่ยมาพบเจอกันอัลลอฮ์ให้มีกลางคืนให้มีกลางวัน ให้มีดวงอาทิตย์และมีดวงจันทร์แล้วมาสรุปบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีความต้องการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากหรือในภาษาอาหรับเรียกว่ามีความยากจนกับอัลลอฮ์ยาอัยยูฮันนัสโอ้มนุษย์ทั้งหลายอันตุมุลฟุกอรออุอิลัลลอฮ์พวกเจ้าเนี่ยมีความต้องการอัลลอฮ์ยากจนนั้นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮุฮุวัลกอนียุลฮะมีดอัลลอฮ์เนี่ยพอเพียงไม่ต้องการมนุษย์และเป็นผู้ที่ได้รับการสรรเสริญนะครับมาตามมาด้วยกฎเกณฑ์สำคัญก็คือใครทำความผิดเนี่ยก็ได้รับความผิดในส่วนตัวของเขาวะลาตะซิรุวาซิรตุนวิซรุครอไม่มีคนทำความผิดได้รับความผิดของคนอื่นนะครับจากนั้นอัลลอฮ์ได้เปรียบเทียบ สองขั้วที่แตกต่าง การบอดการมองไม่เห็นกับการมองเห็นไม่เท่ากันความมืดไม่เท่ากับความสว่างร่มเงาไม่เท่ากับแดดร้อนการมีชีวิตไม่เท่ากับความตายนี่เป็นบทอุปมาอุปไมยที่สำคัญมากนะครับจากนั้นได้พูดถึงธรรมชาติที่อัลลอฮ์ได้สร้างแล้วตามด้วยธรรมชาติสรรพสิ่งต่างๆแล้วตามด้วยอินนามายักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะบรรดาผู้รู้รู้จักธรรมชาติเหล่านี้รู้จักการสร้างสรรค์ของอัลลอฮ์หรือรู้จักบทบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่จะเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับและอัลลอฮ์ยังได้กล่าว พูดถึงบรรดาผู้อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ แล้วก็ดำรงละหมาดใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์พระองค์จะตอบแทนพวกเขาเนี่ยอย่างเพิ่มพูน นะครับจากนั้นได้ พูดถึงสองกลุ่มคนนะครับกลุ่มคนที่รับคัมภีร์กับกลุ่มคนที่ปฏิเสธกลุ่มผู้รับคัมภีร์เนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันนั่นคือซอลิมุนลินัฟซิฮีอธรรมต่อตัวเองมุกตะซีดุนเป็นคนที่แบบว่าปานกลาง ไม่ไม่ได้เอ่ออธรรมแย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือซาบิกุนบินคอยรอติบิอิซนิลละกลุ่มคนที่รีบรุดไปสู่การทำความความดีด้วยกับอนุมัติของอัลเลาะห์กลุ่มทั้งสามกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มของผู้รับคัมภีร์ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มใหญ่กลุ่มที่สองคือผู้ปฏิเสธในคัมภีร์เนี่ยบั้นปลายของพวกเขาเนี่ยอยู่ในนรกนะและพวกเขาจะขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการทำความดีอัลเลาะห์ไม่อนุญาตนะครับจบลงในซูเราะห์ ฟาติรนะครับด้วยการตอบโต้บรรดามุชริกีนทั้งหลายว่าพวกเขาเนี่ยได้สร้างอะไร ในแผ่นดินชั้นฟ้าหรือได้ประทานคัมภีร์มีคัมภีร์อะไรหรือเปล่าไม่มีทั้งสิ้นนะฮะใครวางแผนชั่ว เขาก็จะได้รับมันนี่เป็นกฎธรรมชาติที่เราบอกฟาลันตาจิดะลิซุนนะติลลาฮิตับดีลาแล้วเจ้าจะไม่พบว่ากฎธรรมชาติของอัลลอฮ์แนวทางของอัลลอฮ์ในการบริหารโลกนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดวะลันตะจิดะลิซุนนะติลลาฮิตะฮวีลาและจะไม่พบว่ากฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์เนี่ยมันจะบิดเบี้ยวถูกบิดพลิ้วแต่อย่างใดนะครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดตลอดในญุซที่ ยี่สิบสอง ของอัลกุรอานนั่นเองครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์